สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับประจำวันเสาร์ที่ 17 เมษายนครับวันนี้เรามาเกาะติดข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแล้วก็จัดมาให้หลายข่าวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนจะเริ่มการฝากด้วยครับอย่าลืมกด sub ให้ผมนะฮะกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์นะครับมียาธาตุจอมทองที่แก้อาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับจัดไปเลยยาธาตุจอมทองนะครับถ้าเกิดเป็นอาการอื่นๆอย่างเช่นท้องผูกถ่ายสะดุดต้องการจะขับลมก็ยาถ่าย123ครับสั่งซื้อได้ผ่านทาง3ช่องทางบนภาพนะครับมี Facebook Line แอดเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะไปหาตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีเหมือนกันสะดวกมากๆเลยนะครับมีควันหลงหลังเกมมาฝากกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกมที่เราเพิ่งชนะกรานาดามา 2-0 นะครับเกมนี้ทุกคนรู้กันแล้วว่าดียังไงนะครับแต่ว่าเราจะย้อนไปถึงเกมที่เราชนะสเปอร์มา 3-1 นะครับก็คือพอดีสกายสปอร์ตเพิ่งเอาบทสัมภาษณ์มาลงเป็นบทสัมภาษณ์ของป็อกบาที่พูดเกี่ยวกับ2กุนซือที่เขาเคยร่วมงานด้วยก็คือโอเลกุน่าโซชากับโชเซ่มูรินโญ่นะครับกุ่นๆเลยตอนนั้นก็คือเพิ่งชนะสเปอร์มานะครับสกายก็สัมภาษณ์ป็อกบาครับถึงรูปแบบการคุมทีมและก็การบริหารนักเตะภายในทีมของโอเลกุน่าโซชาว่ามีความแตกต่างจากระบบของโชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนเก่าของทีมอย่างไรบ้างนะครับป็อกบาเล่นมาแล้วทั้ง2คน คือป็อกบาก็บอกว่าสิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้คือโอเล่เนี่ยต่างกับมูรินโญ่อย่างสิ้นเชิงเลยนะหนึ่งสิ่งคือเขาเนี่ยจะไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามนักเตะเด็ดขาดไม่มีทางที่โอเล่จะต่อต้านนักเตะของตัวเองเลยนะครับนี่คือป็อกบาบอกแบบนี้เลยนะไม่รู้จะสื่อถึงมูรินโญ่อย่างไรนะครับบางทีเนี่ยโอเล่อาจจะไม่เลือกนักเตะบางคนลงสนามแต่เขาก็จะไม่ดองใครสักคนบนมานั่งเสมือนว่านักเตะคนนั้นไม่มีตัวตนแน่นอนนะครับจะไม่มองข้ามหัวไปแบบนั้นนั่นแหละสิ่งที่แตกต่างระหว่างโอเล่กับมู ผมเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับมูรินโญ่นะทุกคนก็เคยเห็นกันดีแต่วันต่อมาเนี่ยคุณก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นสิ่งประหลาดที่ผมเจอกับตัวผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับป็อกบาก็บอกว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์ต่างๆที่เขามีกับมูรินโญ่ก็เปลี่ยนไปนะครับ นักข่าวก็เลยถามต่อครับว่าเอ้ยแล้วโอเล่กุนนาโซชามีวิธีการทำงานยังไงที่ทำให้นักเตะภายในทีมบางคนเนี่ยที่เคยฟอร์มไม่ดีมาก่อนแต่ว่าตอนนี้กลับมาฟอร์มดีได้นะครับยกตัวอย่างเช่นลุคชอนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็คือเล่นไม่ออกเล่นไม่ดีมีปัญหากับมูรินโญ่จนโดนมูเนี่ยด่าออกสื่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ฟอร์มก็คือโหดมากกลายเป็นนักเตะ ตำแหน่งแบ็กซ้ายที่น่าจะโหดสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะครับกลับไปติดทีมชาติอังกฤษแล้วด้วยนะครับป็อกบาก็ตอบครับบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโอเล่เนี่ยเข้าถึงนักเตะได้ดีกว่ามั้งนะครับคือโค้ชทุกคนก็จะมีวิธีการเข้าหานักเตะของตัวเอง แล้วก็ เวลาที่คุณเป็นนักเตะเนี่ยคุณก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับโค้ชตามไปด้วยบางครั้งก็เข้ากันได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับโอเล่เนี่ยช่วยลุคชอเยอะมากเลยนะมันเป็นซีซั่นที่ยากลำบากระหว่างลุคกับมูรินโญ่แต่ตอนนี้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ได้รับความไว้ใจจากโค้ชอย่างโซชาเต็มๆนะครับก็อาจจะบอกว่าโซชาเข้าถึงนักเตะได้ดีกว่านะครับเป็นคนที่มีการ support นักเตะที่ดีนะครับผมจะไม่พยายามมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนักเตะโจมตีนักเตะออกสื่อซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับโอเล่ไม่เคยทำแบบนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ฟอร์มของลุคชอกลับมาได้ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้แล้วก็ดีมากจริงๆนะครับแต่ว่านี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะครับแล้วก็เอาข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเราจะไม่ไป judge เราจะไม่ไปตัดสินว่าเฮ้ยมูรินโญ่เป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าแกก็เป็นคนที่พาเราคว้าแชมป์ลีกคัพกับยูโรปาลีกได้ด้วยนะครับก็มีเครดิตที่ดีเหมือนกันกับแมนยูแต่ว่าไอ้เรื่องของ การมีปัญหากับนักเตะเนี่ยเป็นเรื่องปกติของมูรินโญ่อยู่แล้วนะครับจนถึงตอนนี้กับสเปอร์เขาก็มีข่าวว่า นักเตะสเปอร์เอือมระอานะครับชอบบ่นชอบด่าอัลลี่เนี่ยหลุดไปแล้วคนหนึ่งนะครับไม่รู้คนอื่นๆจะตามมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าอีกมุมนึงครับป็อกบาพูดแบบนี้กับโซชาแล้วเนี่ยถ้า happy ก็อยู่ต่อไหม นะฮะสัญญาอีกฉบับเนี่ยรออยู่นะครับเซ็นเลยยาวๆไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เล่นดีมากนะครับก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าจะต่อสัญญาไหม เราข้ามมาเรื่องใน สถานการณ์นักเตะคนอื่นๆภายในทีมกันบ้างนะครับล่าสุดโซชาก็อัปเดตเรื่องราวของเอริกไบยี่นะครับว่าตอนนี้ นักเตะก็อยู่อังกฤษแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการตรวจโควิดไปนะฮะแล้วก็หวังว่าผลตรวจหนนี้หนล่าสุดเนี่ยจะเป็นลบนะครับเพื่อที่นักเตะจะกลับมาซ้อมได้แล้วก็จะเตรียมตัวสำหรับเกมกับเบอร์ลี่วันอาทิตย์นี้นะครับสำคัญมากๆนะเพราะไบยี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะเหมาะกับเกมแบบนี้นะเกมที่ใช้สรีระร่างกายเยอะเกมที่ใช้ลูกกลางอากาศนะครับไบยี่ก็น่าจะเหมาะกว่าลินเดเลิฟนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่งตรวจโควิดไปต้องหวังว่าไอ้ผลตรวจผลนี้จะเป็นลบสักทีนะครับเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ยังเป็นบวกอยู่ ส่วนเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ที่ไบยี่ยังไม่ได้ต่อกับทีมนะครับโซชาบอกว่า ก่อนหน้านี้เอริกไบยี่ทำผลงานได้ดีมาตลอดฉะนั้นทีมกำลังเจรจาเรื่องการต่อสัญญากับนักเตะอยู่นะครับและก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่คือโซชาก็บอกว่าก็เข้าใจได้เพราะช่วงนี้มันจะมีข่าวลือในการย้ายทีมของไบยี่เยอะนะครับเพราะไม่ยอมต่อสัญญาสักทีเหมือนว่านักเตะไม่พอใจนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็ตอนนี้กำลังพยายามเจรจาอยู่แล้วก็น่าจะจบได้ด้วยดีนะครับอันนี้เป็นไซมอนพีชนักข่าวสายแมนยูที่ไปเอา ข้อมูลจากปากของโซชามาเองนะครับนะอาจจะอยู่ต่อนะขอให้ไม่ย้ายไปไหนเลยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามานะครับ ส่วนในฝั่งของเอดิสันคาวานี่ครับที่ฟอร์มก็ร้อนแรงนะฮะยิงต่อเนื่องเลยเกมล่าสุดก็ยิงมาได้ด้วยที่ ยิงใส่กรานาดานะครับโหความคมนะเท้าซ้ายด้วยนะครับลูกนั้นก็ยิงพาแมนยูนำไป 1-0 แล้วก็จบเกมด้วยการชนะ 2-0 นะครับเล่นสบายเพราะลูกยิงของคาวานี่นั่นแหละนะครับ ก็ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับสายข่าว tier หนึ่งจากอิตาลีเขาก็รายงานบอกว่าแมนยูไนเต็ดกับคาวานี่มีนัดกันนะครับว่าจะคุยถึงเรื่องของอนาคตในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับคือฝั่งของโรมาโน่บอกว่า next week ก็อาจจะประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ยมานั่งคุยกันนะครับเปิดโต๊ะคุยกัน แมนยูมีเป้าหมายสำคัญก็คือรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมเอาไว้อีกสักปีหนึ่งนะครับตามสัญญาที่เคยมีพูดกันเอาไว้ ซึ่งนักเตะก็จะตัดสินใจร่วมกับเอเย่นแล้วก็ตัดสินใจร่วมกับครอบครัวนะครับว่าจะเอายังไงต่อ ตอนนี้มันก็มีข่าวว่าเขาอยากจะย้ายออกเพราะว่าคิดถึงบ้านนะครับอยากกลับไปอยู่อเมริกาใต้ แล้วก็อาจจะปรับตัวกับวัฒนธรรมอังกฤษไม่ได้ดีขนาดนั้น เดี๋ยวให้ครอบครัวมาช่วยคิดด้วยว่าจะเอายังไงนะครับโดยถ้าเกิดเลือกย้ายไปนะครับโรมาโน่บอกว่า คาวานี่ก็จะย้ายไปอยู่กับโบคาจูเนียร์สนะครับที่พยายามยื่นสัญญาให้ 2 ปีด้วยกัน ถ้าคือย้ายไปแล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสภาพร่างกายยังพอไหว พอลากๆไปได้ บอลอังกฤษอาจจะยากไป แต่ไปเล่นกับบอลฝั่งอาร์เจนตินาน่าจะพอลากไหวสัก 2 ปีนะครับแล้วบรรยากาศต่างๆ มันก็ใกล้ชิดกับบ้านด้วย น่าจะทำให้สภาพจิตใจของเขาสามารถเล่นต่อได้ยาวๆนะครับก็ไม่ได้ย้ายไปแขวนสตั๊ดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ายังค้างคามากนะครับคือหลายสื่อก็บอกว่าน่าจะย้าย แต่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่านักเตะจะตัดสินใจอย่างไรนะครับอาจจะยอมต่อก็ได้ สมมติมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนักเตะยอมอยู่ต่อ ก็จะทำให้เกิดข้อดีกับเรา คือเราไม่ต้องพยายามไปกว้านซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาในรูปแบบที่เราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเรามีคนที่เราต้องการอยู่แล้วอยู่คนเดียว แต่โอกาสได้ก็ยังค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับ ยังยากอยู่ก็คือเออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์นั่นเองนะครับเล็งไว้หนักๆอยู่คนเดียวครับตอนนี้นะก็คือทางด้านของกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีเขารายงานออกมาล่าสุดนะครับเขาบอกว่าตัวแทนของนักเตะเนี่ยทั้งคุณพ่ออาฟอิงเก้ฮาแลนด์รวมไปถึงมิโนราโอล่านะครับเดินทางเข้ามาคุยกับตัวแทนของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับนี่ เออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ tour live นะครับตอนนี้ก็เดินทางไปคุยกับหลายทีม คือตอนแรกสุดเลยนะครับเราเห็นภาพแล้วว่าตัวแทนของนักเตะเดินทางไปคุยกับทีมในสเปนนะครับ2ยักษ์ใหญ่ ซึ่งก็ได้แก่บาร์เซโลนาก่อนเลยนะครับแล้วไปคุยกับเรอัลมาดริดด้วย แล้วก็มีข่าวตอนนั้นน่ะว่าจะทัวร์ต่อมาที่อังกฤษนะครับจะไปคุยกับพวกเหล่าบิ๊กทีมที่ให้ความสนใจในตัวฮาแลนด์อยู่ โดยเฉพาะ 2 ทีมใหญ่ๆในแมนเชสเตอร์ ซึ่งสื่อเนี่ยครับล่าสุดก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับ ตัวแทนของนักเตะเข้ามาพูดคุยกับทุกทีมแล้วรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแมนยูเนี่ยคุยไปแล้วเหมือนกันตามข่าวที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับเขาก็บอกว่ามีแค่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นที่ยังไม่ได้คุยนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายถัดๆไปที่จะเข้าไปเจรจา ฉะนั้น กับการรายงานหนนี้นะครับแปลว่าแมนยูยังอยู่ในสงครามชิงตัวแน่ๆนะครับสนใจแน่นอนแค่ว่าการเข้ามาคุยครั้งนี้อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าแมนยูจะเป็นตัวเต็งเลยหรือเปล่าใครจะได้นักเตะไปร่วมทีมนะครับแต่เชื่อว่าต้องเป็นทีมที่เงินถึงเท่านั้นนะครับเงินต้องถึงเงินต้องเยอะเอาไว้เพราะว่าตัวพ่ออาฟิงเก้กับไรโอล่าเนี่ยฟาดเงินกินเปล่ายับแน่นอนนะครับพร้อม จะโก่งราคาเต็มที่นะครับเงินกินเปล่าเท่าไหร่ล่ะเบื้องหลังเนี่ยจ่ายให้ได้ไหมคุณพ่อขอ10ล้านไรโอล่าขอ20ล้านเนี่ยทีมนั้นต้องจ่ายให้ได้นะครับอันนี้คือยังไม่รวมค่าตัวนักเตะนะถ้าเกิดเงินทุกอย่างถึงฮาแลนด์มาแน่นอนมันก็เลยมีกระแสข่าวจาก เขาเรียกว่ากระแสตอบรับดีกว่าจากแฟนบอลอีกหลายๆกลุ่มที่บอกว่าไม่เอาดีกว่าไหมโดนโกงขนาดนี้ไม่อยากไปทำการค้ากับมันนะครับก็แล้วแต่มองนะฮะถ้าเกิดแมนยูเงินเยอะเนี่ยผมว่าเอาแน่ๆเพราะว่าผลงานต่างๆนะครับแล้วก็จะเข้ามาแทนคาวานี่ด้วยนะ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดคาวานี่อยู่ต่อเราก็ ไม่ต้องไปหาซื้อใครที่ไม่ใช่ฮาแลนด์เข้ามาเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจริงๆแต่ถ้าเกิดคาวานี่ ไปแล้วเอาฮาแลนด์เข้ามาก็ถือว่าโอเคเหมาะสมนะครับแทนที่กันโดยตรง อ่ะแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้นะครับเกี่ยวข้องกับนักเตะที่เราจะพบ ในยูโรปาลีกรอบถัดไปนะครับก็คือคริส สมอลลิงนั่นเองอดีตนักเตะของเรานะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในสนามนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางบ้านของเขาเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือทางด้านของ AP นะครับ Associated Press แล้วก็ฝั่งของ BBC Sport แล้วก็ The Guardian รายงานตรงกันหมดนะครับระบุว่าเมื่อช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวานนี้ตามเวลาที่อิตาลีนะครับคริส สมอลลิงโดนคนร้ายนะครับโดนโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้าบ้านพักนะครับที่บริเวณตอนใต้ของกรุงโรมที่เขาอาศัยอยู่นะครับ โดยที่ตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยต่างกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านด้วยนะครับโจรมาปะกันในบ้านเลยนะฮะสื่อเขาบอกว่าสมอลลิงโดนคนร้ายกลุ่มนั้นเนี่ยจ่อปืนใส่นะครับแล้วก็บังคับให้ไปเปิดเซฟ นะครับเอาของมีค่าออกมาให้หมดนะครับไม่จะเป็นนาฬิกาโรเล็กซ์นะครับเครื่องเพชรต่างๆของภรรยาแล้วก็ของมีค่าต่างๆอีกหลายชิ้นนะครับโดนสั่งให้เอามาจากตู้เซฟเอาปืนจ่อเหมือนในหนังนะครับแล้วพอได้ของทุกอย่างไปกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ก็หนีไปได้อย่างว่องไวนะครับคือยังโชคดีที่ว่าสมอลลิงกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัวอย่างภรรยากับลูกเนี่ยไม่ได้มีการได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายนะครับแต่ว่าก็มีอาการตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยนักเตะของเราก็เหมือนเป็นคนยืนยันอีกคนนึงว่าข่าวนี้จริงนะครับออกมาทวิต ไปถึงสมอลลิงแล้วเป็นการให้กำลังใจนะครับว่าขอให้สู้ขอให้ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ นะก็โอ้โห อิตาลีเนี่ย ชุกชุมครับนะมีการปล้นกันตลอดนะแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวขอส่งกำลังใจให้กับสมอลลิงแล้วกันนะครับขอให้ผ่านพ้นจากช่วงนี้ไปได้คือตัว ไม่ได้รับบาดเจ็บก็จริงแต่ว่าเรื่องของจิตใจสภาพอารมณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะได้รับความตกใจระดับหนึ่งเลยนะครับโดนปืนจ่อขนาดนั้นน่ะแล้วก็คนอื่นก็อยู่ในบ้านด้วยถือว่าอันตรายมากนะครับขอให้ผ่านพ้นตรงช่วงนี้ไปให้ได้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในสนามนะครับขอให้เกมพบกับโรม่าเนี่ยเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ ตกใจจริงอะนะครับช่วงนี้โจรขึ้นบ้านนักบอลบ่อยมากๆเลยนะฮะโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับแล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามกันได้รวมไปถึงสปอนเซอร์ยาท่าจอมทองและยาไทย123นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวในวันหยุดวันนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืม การ์ดต้องไม่ตกนะครับใส่หน้ากาก อนามัยด้วยเวลาออกไปไหนแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับช่วงนี้กันโตน่าลาไปก่อนแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ